นอกจากการที่เราออกกำลังกายใช้แรงต้านแล้วนะคะการทานโปรตีนให้ถึงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สําคัญมากๆในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะเราแนะนํานะคะดื่มโปรโตีนกิฟฟิรีนวีแกนมัลติแ p น a โปรโตีนค่ะซึ่งของเขาเนี่ยเป็นโปรโตีนที่ทํามาจาตถั่วเหลืองและถั่วลันเตานะคะและมีการผสมแคลเซียมและวิตามินดีเข้าไปด้วยค่ะเป็นวิธีที่เราสามารถได้โปรโตีนง่ายๆจากธรรมชาติเลยนะคะและสําหรับใครที่ทานวีแกนมังสวิรัตนะคะหรือแพนนมวัวก็สามารถทานได้เช่นกันค่ะเหมาะกับคนที่ต้องการลีนไขมันสร้างกล้ามเนื้อนะคะเดี๋ยวหลังจากทีี่เเเเรรรราาาาาาออกกกลลัยยวนนนน้้ะะค็สสมมถทิได เดี๋ยววันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปออกกำลังกายกันเลยนะคะ หลังออกกำลังกายเหนื่อยๆแบบนี้นะคะก็อย่าลืมเสริมโปรโตีนด้วยคิฟรินวีเกนมัลติแ p ลนโปรโตีนค่ะมีกรดอะมิโน,โน,โนโครบถ้วนนะคะที่มาจากพืชค่ะอร่อยดื่มง,ง่ายนะคะและจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเขาเป็นไอโซเลตโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองค่ะนําเข้าจากอเมริกานะคะสกัดเข้มข้นเลยดึงไขมันแล้วก็น้าตาลออกค่ะทาให้ตัวนี้เนี่ยต่างจากน้าเต้าหู้นะคะและมีโปรโตีนสกัดจากถั่วลันเตาสีทองนําเข้าจากฝรั่งเศสนะคะและมีโปรตีนถึง11กรัมต่อซองค่ะมี b c a a เนี่ย1,951มิลลิกรัมต่อ มีแคลเซียมและวิตามินดีสูงอีกด้วยค่ะที่สําคัญนะคะเขาไม่มีไขมันและคอเลสเตอรอลด้วยค่ะและสารให้ความหวานนะคะของเขาเนี่ยจะมาจากซูคลารโรสและเอลิชิทอนะคะก็คือไม่ใช้น้ําตาลเลยและสําหรับใครนะคะที่ทานวีแกนนะคะเจหรือว่าผู้ที่แพ้แลกโตสก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันค่ะและพลังงานต่ํามากๆเลยนะคะใน1นึ่งซองเนี่ยให้พลังงานแค่50กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะคือเราสามารถกินได้แบบไม่ต้องกลัวอ้วนเลยวิธีทานหลังออกกำลังกายนะคะเราสามารถชงกับน้ําอุ่นน้ําอุณหภูมิห้องหรือใช้กับน้ําเย็นได้ หมดเลยค่ะและรสชาติเนี่ยทานง่ายมากๆเลยใน1กล่องเนี่ยเขาจะมี30ซองนะคะบรรจุ2องละ16กรัมค่ะราคาเพียง1,100บาทเท่านั้นนะคะสั่งซื้อได้ที่นักธุรกิจกิฟฟิรีนที่ l i น์แอดกิฟฟิรีนไทยแลนดะคะหรือโทร1 1ึ1ที่ช้อปปี้ลาซาดหรือดูข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมเนีที่ w w w g i f f บก com/veganprotein ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ดาวไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ